ฮัลโหล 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 อ่าฮ่าฮัลโหลครับ อ่า สวัสดีเด็กๆทุกคนด้วยนะครับ นี่คือแบบฝึกหัด เก้าจุดหนึ่ง นะ เขาบอกว่าให้ระบายรูปสี่เหลี่ยมทุกรูปนะครับ รูปสี่เหลี่ยมทุกรูปก็จะเป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมคือบริเวณตรงนี้ เนี่ย สี่ หนึ่ง สอง เป็นเหลี่ยมมุมโค้งๆเนี้ย สาม สี่ มันต้องติดกันอย่างนี้ โอเคไหม อ่า ตัวนี้รูป B ก็จะเป็นสี่เหลี่ยม เอ๊ะ ทำไมรูป A ไม่ใช่นะครับ มันต้องติดกันทุกทุกบริเวณเลย อันนี้บริเวณตรงนี้มันไม่ติดกันเห็นไหมฮะ อันนี้ไม่ใช่ โอเคไหมครับ อ่า แค่นั้นแหละ A ไม่ใช่นะครับ ทีนี้เราไปดูที่รูป C นะ รูป C มันต้องเหลี่ยมโค้งอย่างนี้ เห็นไหม เหลี่ยมโค้งนี้ นี่ จุดเนี้ยมันเป็นนับได้สี่ มันก็คือสี่เหลี่ยมนะครับ ดังนั้นรูป C เนี่ยมันก็คือสี่เหลี่ยมก็ระบายลงไปนะครับ ตัวนี้ D เนี่ยมันมีแค่สามจุดนะครับ ตัว D เนี่ยมันมีแค่สามเหลี่ยม โอเคไหม เหลี่ยมที่หนึ่ง เหลี่ยมที่สอง เหลี่ยมที่สาม ตรงนี้คือสามเหลี่ยมนะครับ อ่ะ ไม่ต้องไประบายนะ อธิบายให้ฟังเฉยๆนะครับ มันคือสามเหลี่ยมนะฮะ อันนี้ไม่ใช่สี่เหลี่ยม มันมีหลายเหลี่ยม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้คือเจ็ดเหลี่ยม อันนี้คือแปดเหลี่ยมนะครับ รูป E เนี่ยมันคือแปดเหลี่ยม นับแล้วเนี่ยจะเป็นแปดเหลี่ยมนะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ ไม่ต้องไประบายนะ สอนเฉยๆ รูป F มันโค้งมนนะครับ มันเป็นโค้งนะฮะ มันโค้งนะครับ ถ้าโค้งก็ไม่ใช่ ไม่ต้องไประบายนะครับ รูป G รูป G ตัวนี้มันมีเหลี่ยมกี่เหลี่ยมนะครับ มันคือห้าเหลี่ยมนะครับ มันไม่ใช่สี่เหลี่ยม โอเคไหมครับ อันนี้คือห้าเหลี่ยมนะ ไม่ต้องไประบายนะครับ ทีนี้มาดูรูป H นะครับ รูป H นี่รูป H ตรงนี้เป็นเหลี่ยมที่หนึ่ง เหลี่ยมที่สอง เหลี่ยมที่สาม เหลี่ยมที่สี่ อ่ะ รูป H เนี่ยมันเป็นสี่เหลี่ยม เราก็ระบายลงไปนะครับ ดูให้ดีๆ รูปไหนคือสี่เหลี่ยมนะ นะครับ อ่ะ เรียบร้อย รูป H เป็นสี่เหลี่ยม รูป I อันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ก็เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ รูปไหนเป็นสี่เหลี่ยมเราก็ระบายลงไปแค่นั้นแหละนะครับ อ่า นี่คือสี่เหลี่ยมนะครับ ทีนี้รูป J อ่า รูป J อันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ รูปนี้ก็คือสี่เหลี่ยมนะครับ เราก็ระบายลงไปนะ เออ ถ้านับแล้วได้สี่มันก็สี่เหลี่ยมแค่นั้นเองนะครับ รูป K รูป K คือรูปอะไรนะครับ รูป K ตรงนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ นับแล้วห้าเหลี่ยมนะครับ อันนี้ไม่ต้องระบายนะครับ ระบายแค่สี่เหลี่ยมนะ อันนี้คือรูปห้าเหลี่ยม รูป L ก็มีหนึ่ง สอง สาม มีเหลี่ยมสามเหลี่ยม โอเคไหมครับ อันนี้คือสามเหลี่ยมก็ไม่ต้องระบายนะครับ โอเคไหม เออ ระบายแค่สี่เหลี่ยมนะครับ อ่า รูป M นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ นับแล้วได้สี่ คือสี่เหลี่ยม อันนี้ระบายลงไปนะครับ อันไหนเป็นสี่เหลี่ยมก็ระบายลงไปนะครับ อ่ะเรียบร้อย อ่าทีนี้ไปดูที่รูป N นะครับ รูป N หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะรูป N เป็นสี่เหลี่ยมนะครับนับได้สี่ตัวก็คือสี่เหลี่ยม ก็ระบายลงไปนะครับ อ่ะมาดูรูป O รูป O คือรูปอะไรหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมีหกเหลี่ยมโอเคไหมหกตัว นับแล้วได้หกตัวหกเหลี่ยมอันนี้ก็ไม่ต้องระบายนะครับมันไม่ใช่สี่เหลี่ยมนะเออนะครับก็จะไปแค่สี่เหลี่ยม รูป P หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอันนี้คือห้าเหลี่ยม พอเป็นห้าเหลี่ยมก็ไม่ต้องระบายนะครับอ่าทีนี้มีกี่รูปนะครับเราก็นับนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่านับสิบเอ็มได้หก เจ็ด อ่ะมีเจ็ดรูป เรียบร้อย อ่ะจบเลยครับแบบฝึกหัดนี้นะสั้นๆง่ายๆนะครับไม่ยากจนเกินไปนะอ่ะขอบคุณทุกคนที่รับชมนะเด็กๆเจอกันใหม่คลิปต่อไปในวันนี้สวัสดีครับ